ร้านนวดที่จริงใจ วันนี้ก็คืออยากเป็นวัยรุ่นที่ไม่ปวดหลังก็มาเจอร้านนวดที่เมเจอร์ปากเกร็ด ใครที่ดูคลิปจบท้ายคลิปครีมมีแจกนวดฟรีด้วยนะ ส่งตัวแทนไปนวดแล้วหนึ่งคน เขามีทุกอย่างตั้งแต่จัดกระดูกนวดตอกเส้น นวดผ่อนคลาย นวด everything หมอที่ร้านเนี้ยเขาเป็นอาจารย์มานวดให้เราแก้อาการโดยตรงเลยนะ อายุ 20 ต้นๆ ก็ขอแค่มีวันที่ไม่ปวดหลังสักวันก็ถือว่ามีความสุขแล้ว การที่เรานวดจักทีแค่ได้ยินเสียงกรอบๆแกรบๆมันก็รู้สึกแบบสะใจสะใจแบบทุกคนไม่เชื่อลองไปฟังนะ คือเข้าใจยังเนี่ยแล้วไม่นานก็มาถึงคิวเรานั่งทำงานกับโต๊ะคอมบ่อยๆ ก็คือปวดไหล่ปวดหลังปวดคอ แล้วหมอก็คือป๊อก ปักป๊อกปักกรอบแกรบ วันหนึ่งก็ขอแค่ ทำงานแล้วไม่ปวดหลังค่ะ แล้ววันนี้คิมก็มีสิทธิพิเศษให้กับวัยรุ่นปวดหลังอย่างคิมทุกคนนะคะ ถ้าใครมาจากคลิปนี้นะคะ ก็สามารถให้อาจารย์นวดบำบัดได้ฟรีเลยในครั้งแรก แต่ถ้าใครรู้สึกว่าการนวดบำบัดเลย หรือว่าแก้อาการเลยเนี่ย มันรู้สึกว่าจะเจ็บเกินไป สามารถไปนวดผ่อนคลายให้คลายเส้นก่อนได้ แล้วอาจารย์ก็จะแก้อาการต่อให้เลยฟรีนะคะ สามารถไปได้เลยแต่ครีมจะทิ้งการติดต่อไว้ที่หน้าไบโอ อยากบอกว่านวดผ่อนคลายเพิ่ม 3 แบงค์แดงมีทอน มันเลิศมากราคาไม่แรง รายละเอียดข้อมูลหน้าไบโอเลยนะ